新年好 สวัสดีปีใหม่นักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มเรียนวิชา 艺术课 艺术课 คือวิชาศิลปะนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3/2 ห้องเรียนภาษาจีน ของโรงเรียนราชวินิตปฐมบางแคกันนะคะ ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะมาเริ่มเรียน泰国乐器泰国乐器是什么意思呢มีความหมายว่ายังไงคะมีความหมายว่าเครื่องดนตรีไทย เครื่องดนตรีไทยนะคะ泰国就是ประเทศไทยใช่ไหมคะ泰国就是ประเทศไทย乐器乐器是什么意思呢เครื่องดนตรี เครื่องดนตรีนะคะ วันนี้เราจะมาดูว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเทศที่เราซื้อยกมานั้นมีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลย乐器有四种乐器有四种乐器มีความหมายว่าเครื่องดนตรี有แปลว่าอะไรนะ มี 四คือสี่ 种คือชนิดหรือประเภทนะคะ เครื่องดนตรีมีทั้งหมดกี่ประเภทนะคะ 4ประเภทนะคะ 4ประเภทนะคะ乐器有四种乐器有四种ก็คือเครื่องดนตรีมีทั้งหมด4ประเภท 4ประเภทนี้มีอะไรบ้างมาอยู่第一第一就是弹跟老师读弹弹弹就是什么意思呢弹就是ดีดนะคะ เครื่องดนตรีประเภทแรกก็คือจะเป็นประเภทที่เป็นเครื่องดนตรีประเภทดีดนะคะ第二第二跟老师读拉拉拉拉就是什么意思呢拉มีความหมายว่าสีเรามีดีด มีสี ต่อไป第三第三跟老师读打打打打就是什么意思呢打มีความหมายว่า ตีถูกต้องนะคะคำนี้เราเคยเรียนแล้วคำว่าตาแปลว่าตีนะคะตาแปลว่าตี ข้อที่1คือดีดข้อที่2คือสีข้อที่3คือตี ต่อมาดู最后ข้อสุดท้ายนะคะ第四第四吹吹跟老师读นะคะ吹吹吹是什么意思呢吹มีความหมายว่า เป่าถูกต้องค่ะ เป่านะคะเครื่องดนตรีจะแบ่งออกไปทั้งหมด4ประเภท4ประเภทนี้ก็จะมี1คือฐานดีด2คือลา อะไรนะคะสีถูกต้องค่ะซานก็คือ3ก็คือ ตาแปลว่าตี4ก็คือชุยชุยก็คือเป่า เครื่องดนตรีแบ่งออกเป็น4ประเภทคือดีดสีตีเป่านะคะ ต่อไปเราจะมาดูกันว่าเครื่องดนตรีแต่ละประเภทที่เราสื่อ ให้คำศัพท์นี้ แต่ละประเภทนี้มันจะแบ่งออกเป็น อะไรบ้าง มาดูกันนะคะ 第一เครื่องดนตรีชนิดแรกนะคะ 跟老师读二鱼琴二鱼琴二鱼琴是什么意思แปลว่าจะเข้ จะเข้ เราจะไม่ออกเสียงว่าจระเข้นะคะจระเข้จะเป็นสัตว์ถูกไหมคะ ถ้าเป็นเครื่องดนตรีเราจะออกเสียงว่าจะเข้ จะเข้ เครื่องจะเข้จะมีทั้งหมด3สายนะคะซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากมอญได้รับการปรับปรุงแก้ไขมาจากพิณเครื่องดนตรีที่เป็นพิณ นะคะ นำมาวางดีด บนพื้นเพื่อความสะดวกนะคะมีประวัติและมีหลักฐานครั้งแรกในสมัยกรุงศรีอยุธยา เครื่องจะเข้จะเป็นเครื่องที่มีวัฒนาการมาจากพิณเพื่อเอาวางไว้พื้นจะได้สะดวกในการดีดมากขึ้นนะคะ跟老师读一遍อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะเออหยีฉิน เออหยีฉิน第二เครื่องดนตรีประเภทที่สอง跟老师读竹箫竹箫竹箫是什么意思呢แปลว่าขลุ่ย จูเซียวแปลว่าขลุ่ย ขลุ่ยเป็นเครื่องดนตรีโบราณของไทยชนิดหนึ่งนะคะ สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดขึ้นก่อนหรือในสมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี แต่ก็มีหลักฐานชัดเจนปรากฏไว้ในกฎมนเทียนบานสมัยพระบรมไตรโลกนาถนะคะ นี่คือประวัติของขลุ่ยนะคะ跟老师读一遍竹箫竹箫โอเคค่ะ第三เครื่องดนตรีชนิดที่3นะคะ跟老师读大围锣大围锣大围锣是什么意思呢？大围锣就是ฆ้องวงใหญ่ ฆ้องวงใหญ่นะคะฆ้องวงใหญ่เป็นเครื่องดนตรีที่มีวิวัฒนาการมาจากฆ้องลางของอินโดนีเซีย สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ส่วนประกอบของฆ้องวงใหญ่จะประกอบไปด้วยลูกฆ้องจำนวน 16 ลูกนะคะฆ้องวงใหญ่ภาษาจีนเราเรียกว่าต้าเหวยหรัวต้าเหวยหรัว第四เครื่องดนตรีชนิดที่ 4 ของวันนี้นะคะ跟老师读竹排琴竹排琴竹排琴就是ระนาดเอก จูผายฉินแปลว่าระนาดเอก ระนาดเอกเป็นเครื่องดนตรีที่มีวิวัฒนาการมาจากกรับ แต่เดิมคงจะใช้กรับ2อันในการตีเคาะจังหวะใช่ไหมคะ ต่อมาเกิดความคิดขึ้นมาว่าเราจะเอากรับหลายๆอันมาวางเรียงกันเป็นราง แล้วเกิดการแก้ไขประดิษฐ์ให้มันมีขนาดลดหลั่นกันไป ให้ทำให้เกิดเป็นระนาดเอกขึ้นมาแบบนี้นะคะ跟老师读一遍อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะจูผายฉินจูผายฉินระนาดเอกค่ะตี้อู่เครื่องดนตรีชนิดที่5นะคะถาเพินกู่跟老师读นะคะถาเพินกู่ถาเพินกู่ถาเพินกู่就是ตะโพนถาเพินกู่แปลว่าตะโพน ตะโพนเป็นเครื่องดนตรีที่ขึงด้วยหนัง ตัวตะโพนทำด้วยไม้สักหรือไม้ขนุนนะคะ จะมีเป็นประเภทตีนะคะ ตี 第六，第六，跟老师读琵琶，琵琶，琵琶就是พิณถูกต้องค่ะ ผีผาแปลว่าพิณ พิณเป็นเครื่องดนตรีประเภทสายนะคะ มีความหลากหลายชนิดแตกต่างกันไปแล้วแต่พื้นที่ท้องที่ของแต่ละที่นะคะ ผีผาจะมีรูปร่างคล้ายกับกีตาร์ที่มีขนาดเล็กกว่า โดยจะมีทั้งหมด 3 สายนะคะ 跟老师读一遍琵琶琵琶。然后第七第七ต่อไปชนิดที่ 7跟老师读围鼓围鼓围鼓就是เปิงมางหรือเปิงมางคอกนะคะ围鼓就是เปิงมางหรือเปิงมางคอก เปิงมางเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่ง แต่เดิมเป็นเครื่องดนตรีของชาวมอญใช้ตีเวลาหยอกล้อ ให้ใช้คู่กับตะโพนนะคะ มีลักษณะเป็นกองขนาดต่างๆ เรียงกันเป็นวงทั้งหมด 7 ลูกนะคะ跟老师读一遍อ่านตามคุณครูอีกรอบหนึ่งนะคะเหวยกู่เหวยกู่下一个ต่อไปนะคะตี้ปาตี้ปาคือชนิดที่ 8 ชนิดที่ 8 ของเครื่องดนตรีวันนี้นะคะ跟老师读小钹小钹小钹就是什么意思呢แปลว่าอะไรนะคะเสี่ยวโป๋就是ฉิ่งเสี่ยวโป๋แปลว่าฉิ่ง ฉิ่งเป็นเครื่องดนตรีไทยประเภทตี ทำด้วยทองเหลือง หล่อหนานะคะ จะมีฝาอยู่ทั้งหมด 2 ฝา ฉิ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท 2 ชนิดก็คือ ฉิ่งที่ใช้สำหรับวงปี่พาทย์และฉิ่งที่ใช้สำหรับวงเครื่องดนตรีสายหรือและวงมโหรีนะคะ ฉิ่ง跟老师读一遍小钹小钹下一个第九第九เครื่องดนตรีชนิดที่ 9 นะคะ跟老师读唢呐唢呐唢呐就是ปี่唢呐แปลว่าปี่ ปี่เป็นเครื่องดนตรีไทยที่ทำมาด้วยไม้จริง เช่นไม้ชิงชังหรือไม้พยุงนะคะ จะเจาะรูนิ้วสำหรับการเปลี่ยนเสียงทั้งหมด 6 รู แต่สามารถเป่าได้เสียงตรงทั้งหมด 24 เสียง และเสียงแทนได้อีก 8 เสียง จะรวมกันออกเสียงการเป่าออกเสียงของเขาทั้งหมด 32 เสียงนะคะ ปี่跟老师读一遍唢呐唢呐ต่อไป第十第十เครื่องดนตรีชนิดที่ 10 ของวันนี้นะคะ跟老师读竹字排板竹字排板竹字排板就是กรับนะคะ竹字排板就是กรับกรับเป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่ง ซึ่งกรับนั้นจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือกรับคู่ กรับพวง และกรับเสภา โดยจะเอามาใช้ตีเพื่อกำกับจังหวะนะคะ跟老师读一遍อ่านตามคุณครูอีกหนึ่งรอบนะคะจูจื้อผายป่านจูจื้อผายป่านต่อไปนะคะตี้ฉืออีตี้ฉืออีเครื่องดนตรีชนิดที่ 11跟老师读二胡二胡二胡是什么意思二胡แปลว่าซอด้วงนะคะ二胡แปลว่าซอด้วงซอด้วงจะเป็นซอที่มีทั้งหมด2สายจะมีเสียงที่แหลมและก้องกังวานมากเลยนะคะ跟老师读一遍二胡二胡最后ค่ะ สุดท้ายของวันนี้เครื่องดนตรีชนิดสุดท้าย跟老师读乌胡乌胡乌胡就是什么意思乌胡就是ซออู้อูหูแปลว่าซออู้ซออู้ก็เป็นซอที่มีสองสายเหมือนกัน ตัวกะโหลกทำด้วยกะลามะพร้าวที่ตัดครึ่งออกนะคะ จะใช้หนังลูกวัวในการขึงตัวหน้าของซอนะคะ跟老师读一遍乌胡乌胡ยังจำกันได้ไหมคะวันนี้เราเรียนเครื่องดนตรีไทยไปทั้งหมดกี่ชนิดคะทั้งหมด12ชนิดฉือเออนะคะฉือเออมีทั้งหมด12ชนิดเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ泰国乐器泰国乐器เครื่องดนตรีไทย跟老师读鳄鱼琴鳄鱼琴竹箫竹箫大围锣大围锣竹排琴竹排琴塔喷鼓塔喷鼓琵琶琵琶围鼓围鼓小钹小钹唢呐唢呐竹子拍板竹子拍板二胡二胡乌胡乌胡เราทบทวนกันเรียบร้อยทั้งหมด 12 ชนิดแล้วนะคะ ต่อไปเราซื้อจะให้นักเรียนลองทายดูว่าทั้ง 12 ชนิดเนี่ยจะแบ่งออกเป็นประเภทของเครื่องดนตรีประเภทอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยยังจำได้หรือไม่ไหมคะว่าแต่เครื่องดนตรีแบ่งออกเป็นกี่ประเภทมาดูกันค่ะ乐器有四种ใช่ไหมคะ四种ก็คือแบ่งออกเป็นทั้งหมด4ประเภท4ประเภทนะคะ มาดู第一ฐานฐานฐานก็คือประเภทอะไรนะคะ ดีใช่ไหมคะฐาน第二ลาลาลาก็คือประเภทสีนะคะ第三打ตาก็คือประเภทตีนะคะ ประเภทตี สุดท้าย第四 ชุย ชุย ชุยก็คือประเภทเป่านะคะ มีถาลาตาชุย มีทั้งหมด4ประเภท ก็คือดีด สี ตี เป่า เครื่องดนตรีแต่ละชนิดที่เราเรียนมาทั้งหมด 12 ชนิดนี้ มาทายดูสิคะว่า แต่ละชนิดจะแบ่งออกเป็นประเภทของเครื่องดนตรีประเภทไหนกันบ้างนะคะ มาดู อันแรกเลยนะคะ เอ้อหยีฉิน เอ้อหยีฉิน แปลว่าอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ จะเข้ จะเข้เป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรคะ ฐาน ฐานก็คือประเภทดีดนะคะ จะเข้จะเป็นประเภทดีด มาดู ติเออร์ ชนิดที่สอง จูเซียว จูเซียว จูเซียวคืออะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ ขลุ่ย ขลุ่ย ขลุ่ยเป็นประเภทอะไรคะ ชุยค่ะ ชุยก็คือประเภทเป่า ใช่ไหมคะ ขลุ่ยมีไว้เป่าเนาะ ต่อมา ตี้ซาน ชนิดที่สาม ต้าเหวยหลัว ต้าเหวยหลัวก็คือ ของวงใหญ่ ของวงใหญ่ ของวงใหญ่จะเป็นประเภทอะไรเอ่ย ตา ตาก็คือประเภทตีนะคะ ต่อไปที่ซื่อ จูผายฉิน จูผายฉินก็คือระนาดเอก ถูกไหมคะ จูผายฉินคือระนาดเอก ระนาดมีไว้อะไร เป็นประเภทอะไรคะ ประเภทอะไร ประเภท ตานะคะ ตาก็คือตี ระนาดใช้ตีนะคะ ใช้เป็นประเภทตีนะคะ ต่อไป ติอู่ ติอู่ ติอู่ถาเพนกู ถาเพนกู ถาเพนกูก็คือ ตะโพนใช่ไหมคะ ตะโพนเป็นกองชนิดหนึ่ง กอง อยู่แล้วแหละค่ะ ถ้ากองต้องเป็นประเภทอะไรครับ ประเภทตาเหมือนกันค่ะ ตาก็คือตีใช่ไหมคะ ตาก็คือตี ติชี ติเลี่ยว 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 ไม่ใช่ติชีนะคะ ติเลี่ยวก็คือข้อที่6 คำที่6 ชนิดที่6 ผีผา ผีผา ผีผาก็คืออะไรนะคะ พินใช่ไหมคะ พินเป็นประเภทอะไรคะ เป็นประเภท ฐาน ฐานก็คือ ดีดใช่ไหมคะ เป็นประเภทดีด ต่อมา第七第七尾鼓尾鼓尾鼓ก็คือ อะไรคะ เปิงมางเปิงมาง เปิงมางเป็นประเภทอะไรเอ่ย เปิงมางจะมีทั้งหมดกองกี่อันนะ กี่ลูกนะคะ ทั้งหมด7ลูกใช่ไหม เรียงกันเป็นวงกลม ดังนั้นเปิงมางก็จะเป็นประเภท ตานะคะ ตาก็คือตี ต่อมา ติปา คำที่8ชนิดที่8เสี่ยวปัว เสี่ยวปัว เสี่ยวปัวก็คือฉิงใช่ไหมคะ ฉิงจะเป็นประเภทอะไรเอ่ย ตาเหมือนกันค่ะ ฉิงก็คือตาก็คือใช้ตีเป็นประเภทตีนะคะ ต่อมาสัวน่ะ สัวน่ะ就是什么呢สัวน่ะ就是ปี่ใช่ไหมคะ ปี่จะเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรเอ่ย ช่วย ช่วยก็คือเป่าใช่ไหมคะ ช่วยก็คือเป่า ตี้ฉือ ตี้ฉือก็คือชนิดที่10ข้อที่10ก็คือจูจื้อพายป่าน จูจื้อพายป่านก็คือกลับ กลับ กลับจะเป็นเครื่องดนตรีประเภท ตีตานะคะ ตา 第11第11二胡二胡ก็คือซอ ด้วงใช่ไหมคะ二胡ก็คือซอด้วงซอ เป็นเครื่องดนตรีประเภท ลา ลาก็คือสีนะคะ ลาก็คือสี จุยโฮสุดท้าย อูหู อูหู อูหูเป็นเครื่องดนตรีประเภทอะไรคะ อีย่างอะค่ะ เหมือนกัน เหมือนกับข้างบนเลยก็คือลา ลา ลาก็คือสีเหมือนกันนะคะ นักเรียนสามารถแยกประเภทของเครื่องดนตรีต่างๆได้แล้ว ต่อไปเราสื่อจะให้นักเรียน ทำการบ้าน ทำแบบฝึกหัดกัน เลี่ยนฉีนะคะ เลี่ยนฉี ให้นักเรียนเขียนตามนี้นะคะ วันที่ 2021年 ก็คือปี 2021 ใช่ไหมคะ ปี 2021 1月 1月 ก็คือเดือนที่ 1 เดือนมกรา 5日 5日 ก็คือวันที่ 5 星期二 星期二 คือวันอังคาร ให้นักเรียนเขียนวันที่ 练习 ก็คือแบบฝึกหัด คำสั่งก็คือให้นักเรียนเลือกเขียนเครื่องดนตรีประเภทต่างๆ มาอย่างละเนี่ย ประเภทอย่างละ 2 ชนิด ประเภทละ 2 ชนิด เป็นพินอิน ให้นักเรียนเขียนเป็นพินอินนะคะ เขียนลงในสมุด เขียนลงในสมุดภาษาจีนนะคะ แล้วถ่ายรูปมาส่ง老师นะคะ ถ่ายรูปมาส่ง老师 สำหรับวันนี้ 老师ขอจบการเรียนการสอน 艺术课 ก็คือวิชาภาษา วิชาศิลปะใช่ไหมคะ วิชาศิลปะในแบบภาษาจีนของเราไว้เพียงเท่านี้ และเรามาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้า สำหรับวันนี้ 再见。